มาครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหา Toyota Vios อยู่ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย คันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วม คันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะเหลี่ยมสันตัวเล็กกลมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยแล้วก็ได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะผมแล้วรัดมากับยางปี ยี่สิบสี่ ยางโคตรใหม่พี่คิ้วก็สันจัดมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้ส่วนด้านในนะผมคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะผ้านะผมกำมะหยี่แล้วก็พวงมาลัยแบบสามก้านนะเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะสนใจคันนี้ชมคลิปตัวเต็มให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีมีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คันมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรดเอน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันเป็นสายอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Toyota Vios หนึ่งจุดห้า entry คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบนะผมกับไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน ไมล์โคตรน้อยครับเปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะและคันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเข้าสู่ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนหากพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยจริงๆพี่ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะดูเลยโคมไฟโคตรสวยพี่ กระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะทะเบียนสวยๆเลยโลโก้ของเขานะเป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลย เหลี่ยมสันบนฝากระโปรงนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนอันนี้เลยแบบโคมไฟของเขานะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมโคมไฟโคตรสวยพี่ใสแบบกิ๊กๆเลยนะ และคันนี้นะน้องเช็คมาให้หมดแล้วผมได้กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะครับ กับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับน้องบอกเลยว่าโคตรสวยจริงคันนี้ กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะ แล้วก็กระจกข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับผม เป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็ล้อแม็กของเขานะจัด มาให้เรียบร้อยเลยได้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานขอบ สิบห้า นิ้วนะผมรัดมากระยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะยางโคตรใหม่พี่ บอกเลยได้ยางปี ยี่สิบสี่ ไปใช้เลยนะใช้กันแบบอีกยาวๆเลยนะแล้วก็เบ้าโช้คของเขาผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะ เรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนที่พี่ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมไว้วางใจได้แน่นอนเพราะว่าเราก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะเรามีบริการ อ่าเช็คระบบให้ทั้งคันอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะ จากบริษัทนอกนะผมเราเช็คให้ทั้งคันเลยนะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลย บอกเลยว่าซื้อไปนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ด้านในของเขานะผมคุมโทนนะเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัยแบบสามแฉกนะ แล้วก็เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ เรามาดูส่วนของหัวน็อตเสา เอ มั่งนะผม หัวน็อตเสา เอ นะ ดูไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะ นี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเองเลยนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้ แล้วก็หัวน็อตเสา บี ของเขานะก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ นี่ หัวน็อตสวยๆเลย แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะ ไม่มีละสีอาละอองทรงละอองสีเลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าสู่ทุกหนึ่งหมื่นโลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ แผงประตูของเขานะผมได้มาเป็นสีดำนะ แล้วก็กระจก part เดิมนะคะนะนี่น้องถ่ายดูเลยกระจกยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะมีที่วางของมาให้เล็กๆน้อยๆนะ บอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเรามาดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะผมหัวน็อตเสาบีนะก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะนี่น้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยผม พี่ๆดูรถคันนี้จบนะ สามารถตัดสินใจในการซื้อได้เลย เพราะว่าน้องก็ถ่ายให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผมได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ แผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ นี่กระจก part เดิมทั้งคันสวยๆเลยนะ คันนี้ไมล์แค่เก้าหมื่นนะครับผมไมล์น้อยมากกับรถปียี่สิบคันนี้เป็นรถปียี่สิบนะไมล์เก้าหมื่นเปิดราคาที่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หกพันสองด้านหลังของเขานะบอกเลยว่าโคตรหล่อพี่เอกลักษณ์ของเขานะผมไปด้านหลังนะ เป็นแบบ แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลย แล้วก็ตรงนี้นะเขาติดตั้งคิวอ่าเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่แล้วก็โลโก้ของเขานะเป็นแบบโครเมียมเลย มาพร้อมกับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะผมมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีกสองจุดนะ ติดตั้งมาให้พร้อมแล้ว แล้วก็มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่นี่ ไฟด้านหลังของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้น้องบอกเลยว่าสวยนะ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย สามารถติดต่อหาน้องได้เลยนะครับผมเส้นไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็กระจก part เดิมทั้งคันนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมคันนี้เปิดราคาที่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หกพันสองร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเก็บสัมภาระกันต่อนะครับห้องเก็บอ่าเก็บสัมภาระของเขานะบอกเลยว่ากว้างขวางมากพี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ใบสองใบแน่นอนเลยว่าสายตีกอล์ฟก็ไม่ควรพลาดนะ สามารถใส่กระเป๋าตีกอล์ฟได้เลยนะผม Toyota Vios นะมันเป็นเครื่องที่อึดถึกทนที่สุดแล้วครับผมแล้วก็ได้เครื่องพันห้าด้วยนะ นี่เรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะผมอุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะจะได้มาเป็นล็อกกระทะนะแล้วก็แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะนี่น้องถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นซีลทางมะพร้าวนะผมเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีบรอนซ์นะกับรถปียี่สิบ ไมล์แค่เก้าหมื่นไมล์ยังไม่ถึงแสนเลยนะครับ แต่ก็นี่นะโครงสร้างของเขานะเดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะน้องเช็คให้หมดเลยนี่รูระบายอากาศหรือว่าเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดเลยนะ ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะครับคันนี้น้องบอกเลยว่าผ่อนโคตรถูกพี่ ของซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้นะเดี๋ยวน้องจัดไฟแนนซ์ให้เดี๋ยวน้องวิ่ง ให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นสัญญาให้นะครับ รางน้ำของเขานะโคตรสวยพี่ดูไม่มี อ่าเป็นองค์เม็ดอาร์อยู่ครบนะครับ แล้วก็หัวน็อตนะนี่ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูที่สาขาเลยนะครับดูระบายอากาศกลมๆเลยนะครับผมนี่ แล้วก็แผ่นกันความร้อนก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้น้องบอกเลยว่าเขาจัดมาให้หมดละเซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมดสองจุดนะกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มเลยนะครับผม มีหัวน็อตทั้งสองข้างนะไม่มีรอย ดูหัวน็อตสวยๆเลยนะไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะครับน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย สามารถทักหาน้องได้นะเดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครับ การราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย บาท ออกคนซื้อนะเขามีเครดิตดีฟรีดาวน์เดี๋ยวน้องจัดโปรโมชั่นให้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทก็สามารถออกรถกับน้องได้นะครับ กระจกข้างนะผมเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยเรามาดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับผม เรามาดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะนี่หัวน็อตเสาบีนะฝั่งคนขับนะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันเลยครับผม ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดจากบริษัทนอกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าของเหลวให้ทั้งคันนะครับผมเช็คระบบไฟต่างๆให้หมดเลยที่พี่ซื้อไปนะสามารถนำรถไปใช้ได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลแบบสบายๆเลยกระจกแท้ยี่อ่ายี่ห้อโตโยต้าทั้ง ทุกบานนะ นี่ และด้านหลังของเขานะบอกเลยว่ากว้างขวางมากพี่ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะแล้วก็ตรงกลางของเขาเป็นลายกราฟิกนะเป็นลายรังผึ้งนะเป็นสีแดงแบบนี้นะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะแล้วก็ตรงกลางของเขามีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งจุดนะครับผมนี่ เขาใส่ใจนะกับ Toyota Vios คันนี้นะผมเปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย เป็นรถเริ่มต้นของใครหลายๆคนนะครับผม เพราะว่าราคาเขาไม่แพงพี่ อยากได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับคันนี้ แต่ประตูของเขานะไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับผมฝั่งคนขับนะกระจกนะผมฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ นี่ตัวเปิดปิดกระจกข้างเป็นแบบไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม กุญแจของเขาเป็นแบบไขนะ แล้วก็หัวน็อตนะผมเสา เอ นะไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนที่พี่มาเดินดูที่สาขาเองเลยนะครับคันนี้ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับผมแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเราเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะแวะเข้ามาดูรถกันได้นะผมหรือว่าอยากมาทดลองขับกันได้นะ บอกเลย โคตรสวยพี่มาถูกใจแน่นอนน้องบอกเลย พวงมาลัยของเขานะผมเป็นแบบสามก้านนะมีแอร์แบ็กมาให้หมดสองใบนะคันนี้ เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้จัดมาให้พร้อมแล้วแล้วก็แอร์ของเขานะสามารถปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับนะทิศทางปรับได้เลยหัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนนะได้มาเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะผมเบรกมือมาให้เรียบร้อยเลยคันนี้ แล้วก็ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตรงกลางของเขาเป็นลายกราฟิกสีแดงนะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะ โคโซน่าของเขานะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยครับผมอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะ กระจกมองหลังมีมาให้แล้วก็ม่านบังแดดมีมาให้เรียบร้อยนะไฟสองพันที่ใช้งานได้ปกตินะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า entry คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องต่อดีกว่าครับผมกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า entry คันนี้นะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็น สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เหลี่ยมสามตัวแล้วคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะแล้วก็ได้มาเป็น ล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วรัดแม็กยางปียี่สิบสี่เลยยางปีโคตรใหม่พี่ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะคันนี้ ไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์นะบอกเลยว่าเงียบๆเลยนะกับ หนึ่งจุดห้า entry คันนี้นะ บอกเลยขึ้นเขาลงห้วยสบายแน่นอนเดินทางไกลๆนะไม่พลาดเลยคันนี้ หัวน็อตนะฝากระโปรงหน้านะไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลย เม็ดองเม็ดอาร์คนะเห็นกันแบบชัดๆเลยนะผม คันนี้นะผมได้มีรอยเหรียญบาทมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะครับผมคันนี้ ได้มาเป็นฝาหน้ากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับรูระบายอากาศกลมๆเลย พี่ท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยสามารถทักหาน้องได้เลยนะครับผมหรือว่าเดี๋ยวให้น้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทักหาน้องได้เลยหรือว่าสนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะพี่ๆไม่สะดวกมาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะขอแค่พี่อาบอกนะผมเดี๋ยวน้องส่งไฟแนนซ์ไปให้เลยนี่ หัวน็อตไม่มีการขับไปเยื่อนนะครับผมสวยๆเลยนะ แล้วก็นี่เบ้าโช้คของเขานะผมเม็ดโอเมนอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยสติกเกอร์จากโรงงานมีครบนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆทั้งคันนะน้องบอกเลยว่าการันตีรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนหากพี่ๆซื้อไปแล้วตรวจเจอนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยพี่และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟต่างๆให้ทั้งคันนะ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถทักหาน้องได้เลยนะครับเน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า entry คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอซื้อเงินเดือน หมื่นสามพัน บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับ สนใจคันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ